สโมสรกาญจนบุรี เพาเวอร์วอลเลย์บอลคลับ พบกับทีม สโมสร GLO Miracle นครนนท์ ผล หมายเลข 8 บุญสิตาชูศูนย์ หมายเลข 11 น้ำพึ่ง หมายเลข 13 ชนลดาศักดิ์เทวัน ออนุมาสิทธิรักษ์ หมายเลข 8 อัมพาสนสุรัตน์ หมายเลข 13 เอรินบราเธอร์
สำหรับเกมวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมพลังการนะครับที่เด็กๆเขาสู้ได้ดีนะครับไม่กลัว รุ่นพี่นะครับเล่นได้ค่อนข้างดีมากนะครับส่วนเราก็ของเรา ก็รู้สึก เสียดายนะครับแล้วก็เราก็ผิดพลาดไปเยอะ นะครับเกม ที่เราทำ error เองค่อนข้างเยอะมากทั้งเกมเสิร์ฟทั้งการรับเสิร์ฟรวมถึงเกมบล็อกนะครับแม้กระทั่งเกมรุกเองเราไม่มีความเด็ดขาดพอที่จะทำคะแนน ให้ได้เอาชนะในวันนี้ได้ครับตอนนี้ก็ทุกคนก็ ต้องสู้กันต่อไปครับนะก็ ยังมีแมตช์ นะอีกนะให้แก้ตัวอีกก็ต้องพยายามสู้ให้ดีที่สุดครับ
ค่ะเกมวันนี้เราผิดพลาดกันเองเยอะค่ะก็ แต่เราก็กลับมาได้ในเซตที่เราได้มาแล้วก็ เรายังมีข้อผิดพลาดที่เราจะต้องกลับไปแก้ไขแล้วก็เอามาเล่นใหม่ค่ะค่ะก็ฝากติดตามนครนนท์ด้วยนะคะ ไปแข่งที่โคราชก็ฝากเข้ามาเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกหนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเด็กๆทุกคนนะครับนักกีฬาทุกคนที่ ช่วยกันเล่นแล้วก็ ถึงจะมีอาการบาดเจ็บในการแข่งขันแต่ว่าทุกคนช่วยกันแล้วก็ พลิกกลับมาชนะได้ ก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับขอบคุณมากครับ พลังการเรามาด้วยใจตั้งแต่แรกผมก็พยายามจะมีทีมของจังหวัดกาญจนบุรี โดยได้รับการสนับสนุนจากท่านนายก หมอวัดกิจธรรมกุลนิตนะครับ ก็ขอบคุณท่านด้วยที่ทำให้มีพลังการวอลเลย์บอลหญิงของเมืองกาญจน์เป็นครั้งแรก แล้ววันนี้เราแสดงให้เห็นว่าท่านนายกไม่สูญเปล่าครับ เราจะทำให้ดีที่สุดต่อไปครับ นัดที่เหลือก็อยากจะได้สัก1คะแนนครับ กับ3ทีมที่เหลือครับ
ก็ค่อนข้างกดดันค่ะ เพราะว่าบอลทางนครนนท์ก็มีความเหนียวแล้วก็เข้มข้นค่ะ ส่วนเราก็มีเกมบุกที่ดีแล้วก็เกมรับที่เหนียวค่ะ ก็จะเจอกันแล้วก็เหนื่อยค่ะ วันนี้ที่คุยกับกันไว้ในทีมก็คือหนึ่งเลยคือเกมรับค่ะ เกมรับต้องมาก่อนค่ะ เพราะว่าถ้าเกมรับมาบอลบุกก็จะได้เองค่ะ ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้กาญจนบุรี เพาเวอร์ วอลเลย์บอลคลับค่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the